สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้คือ FC นะคะนั่นลุมป้าแล้วค่ะถ่ายรูปด้วย
เขาเข้าขึ้น
นี่ค่ะ FC ก็รอถ่ายรูปนะคะฝนก็ตกด้วยค่ะ โอ้โหวิ่งนะคะทุกคน วิ่งขึ้นด้านในค่ะเพราะว่าฝนตกนะคะ โอ้ วัดใหญ่มากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรพ่อ ดีค่ะ
ก็ เดินดูแล้วก็
ตามเข้ามาแล้ว ถ่ายเลยพ่อ อ๋อแม่ต้อมเอาลูก เสียงคล้อง เขาดังอยู่นะนี่ โอ้โหลุงนะคะตอนนี้ลุงถูกลุมแล้ว ตอนแรกๆป้านะคะ FC เยอะแยะเลยค่ะ
คุณแม่ขออนุญาตถ่ายคลิปเลยนะครับ
แม่บ้าน
คุณแม่จะหายนะครับขอถ่ายคลิปเลยนะครับ เฮ้ยกระต่าย
จำได้หมดเลยนะคะ FC
อันนี้พูดนะครับผม อันนี้คือที่โดนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนชิดปากแปรเปลี่ยนนะครับชื่อเลย
เดี๋ยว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 ลูกเก็บจะหาประเด็น
เปลี่ยนเป็นปากได้อื่น
อันนี้นู่นนี่ จำได้จำได้ น่ารัก
เอาคนที่ถ่ายรูปเองครับมาผมถ่ายให้
โอเคนะ ต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฝาก subscribe ด้วยนะ
ไปอัพที่ไหนวันนี้ไม่มีเน็ตเลยเน็ตเลย
เอางามเนาะ
ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะทุกคน
เอาแม่ได้หลายรูปแล้วแม่ไปเลือกเอาเด้อรูปไหนงามแม่เลือกเอารูปนั้นแม่ ครับผมถ่ายหลายรูปแล้ว
คิดว่ารูปไหนงามให้เลือกเอา
โอ้อันนี้จำได้นะแอดชี
เจ้าแอบไปถามคนไหนมา
อันนี้พี่รอดอันนี้ไอ้พ่อเปา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปถามผู้ใดมาเมื่อกี้
แม่หนู FC จำได้หมดเลยค่ะทุกคน
สี่ตัวจริง
ดีใจเนาะเพราะว่าจำได้ทุกคนทุกช่อง คน
อันนั้นพ่อเปาก็แม่ออ
โอ้ย
นี่แหละแม่สมอน
บัดย่างตั้งไว้แม่สมอนอ่านไหลกับมันใหญ่ค่ะ
มันย้อนแสง เดี๋ยวไปดูป้าก่อน โอ้โห มาทางนี้อีกนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดู FC นะคะที่มา
ส่งให้ด้วยนะ
นู่นนะคะ พระใหญ่มาก พระใหญ่มากเลยค่ะนะคะนู่นนะคะทุกคน โอ้สวยมากเลย ฝนก็ตกด้วยนะคะวันนี้ ดูฝนตก ตอนนี้เราก็เข้ามาหลบฝนนะคะ โอ้กว้างมากเลยเนาะ
วัดใหญ่
อ๋อฝนตก กว้างมาก
รถแห่มาแล้วรถแห่
ไหนรถแห่ รถแห่ก็มา
แห่นาคแห่นาค
โอ้ รถแห่มาแล้ว แห่นาคนะคะ ลุงก็มองนะคะเนี่ยฝนตก ฝั่งนู้นศาลาใหญ่มาก นี่นะคะฝนตกแล้วค่ะนะคะ ทางนู้นก็ ศาลาใหญ่นะคะ ทางด้านนู้นที่เราไปกิน เงาะมาแล้วค่ะเมื่อกี้นะคะเงาะเยอะมากค่ะ แล้วก็จะมี ลำไยนะคะยาแก้ไอชั้นเลิศเลย โอ้ ฝั่งนี้บอกคะโอ้กว้างมากค่ะ พื้นที่กว้างพื้นที่กว้างนะคะทุกคน ที่จอดรถเยอะแยะเหมือน FC ว่าอยู่ด้านในนี้นะคะ มาถึงปุ๊บนะคะก็ คลายร้อนด้วยฝนนะคะพรมน้ำมนต์ลงมาเลยเนาะ พรมน้ำมนต์ลงมาเลยให้เราเย็นนะคะแต่ถึงที่หมายแล้วนะคะฝนถึงได้ตกนะคะ นี่ค่ะรถใบบุญอยู่ทางนู้นนะคะ ป้าก็นั่งอยู่ทางนู้นนะคะเนี่ย ป้าแตนอยู่ทางนู้นนะคะ ก็คุยกับ FC เยอะแยะนะคะ ที่มาต้อนรับเป็นอย่างดีเลย ส่วนแอดมินจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะหนูแม่พี น้องพลอยแอดมินนะคะ นั่งอยู่นู่น สวยมากค่ะวัดนะคะ นี่ค่ะจะมี ภาพวาดด้วยนะคะ สวยงามมาก เป็นเอกลักษณ์ของวัดเลยนะคะนี่ มีภาพวาดด้วย สวยมาก สวยเนาะเสือวัดเนาะ
สวยมาก
สวยมากเลย
ทั้งใหญ่ทั้ง
ใช่
สวยนะฮะทั้ง ร่มรื่นนะต้นไม้ รายล้อมด้วยต้นไม้
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ